อืม เธอดูข้างหน้าวินเทจว่ะเอาไปทำเป็นบ้านตัวเองก็เท่ดีนะ
อะไรอ่ะพี่
เห็นปะที่เป็นเป็นตึกเนี่ยตึกแบบวินเทจมากเลยสวยดีว่ะขาวๆอ่ะ
โรงพยาบาลเลอลักษณ์
โหรับทำศัลยกรรมเหรอนะ
โอ้
ทำตึกก็สวยเลย
พี่โป้หนูอยากทำอ่ะ
โอ้ นี่ ทำเป็นชี้ร้านข้าวไปได้เออเห็นแล้วอยากกินทันทีอะไรเงี้ยบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยโรงพยาบาลเขาสวยจังเลยพี่โป้
วินเทจวินเทจ
หนูอยากทำศัลยกรรมอ่ะพี่โป้หนูจะบอกพี่หลายทีแล้วแต่หนูไม่ได้บอกสักที
เอ้า จะทำทำไมไม่ต้องทำหรอก
เขาอยากทำหูหูเขากลาง
ทำทำไม
พี่โป้สมัยนี้ใครๆเขาก็ทำศัลยกรรมกันทั้งนั้นแหละ
ก็รู้ว่าใครๆเขาก็ทำอ่ะแต่เธอรู้เปล่าว่าการทำศัลยกรรมอ่ะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ข้อดีและข้อเสียคืออะไรอะคะ
ข้อดีของมันก็คือถ้าเราเลือกทำโรงพยาบาลที่มันถูกอ่ะเลือกหมอดีๆอ่ะทำเสร็จมามันก็สวย
เออ ก็แน่นอนอยู่แล้ว
ข้อเสียมันมีอยากรู้ไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คือ
มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
อืม
รีบไปทำงานแต่เช้าเนี่ย เขาจะก่อนไปทำงานเขาจะตักบาตรก่อนพอตักบาตรเสร็จก็เหมือนเขาจะช้าทุกทีเขาก็รีบขับรถไปทำงานประสบอุบัติเหตุ เข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงคนนี้กำลังจะตาย
อืม
ญาติทำใจหมดทุกคนแล้วเตรียมตัวแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้จะตาย
อืม
แต่ระหว่างนั้นน่ะผู้หญิงคนนี้เขาฝันเห็นเทวดาเทวดาบอกว่าเห็นทำบุญทุกวันเนี่ย เขาเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ทำบุญทุกวัน
อืม
จะให้อยู่ต่อเว้ย
เหรอ
บอกผู้หญิงคนนี้
เฮ้ยเทวดาใจดี
เทวดาเขาก็ให้เลือกเองด้วยว่าอยากอยู่ต่ออีกกี่ปี
อืม
ผู้หญิงคนนี้เขาก็พูดเลย สามสิบปี ทั้งๆที่ตอนนั้นเขาอายุเจ็ดสิบแล้วนะแล้วเทวดาใจดีด้วยบอกว่า
อ๋อ
ให้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
อยู่อีกสามสิบก็เป็นร้อยเลยเหรอ
ก็เป็นร้อยปีไงเทวดาเขาก็ใจดีให้
อืม
มีผู้หญิงคนแรกที่อยู่เป็นแบบว่าเทวดามาให้อย่างนี้เลยนะ
อืม
คราวนี้ เทวดาบอกว่าได้คุณได้สิทธิ์นั้น ผู้หญิงคนนั้นฟื้นออกมาญาติตกใจหมดเลยหมองงทุกอย่างงงฟื้นออกมาแล้วแบบว่ารักษาตัวพักเดียวแล้วหายเลยอ่ะ
เออ เทวดานี่ใจดีนะ
เออหมอเออหมอก็งงตกใจ คราวนี้พอผู้หญิงหายปุ๊บ ผู้หญิงก็รู้แล้วว่าตัวเองต้องอยู่อีกสามสิบปีตามที่เทวดาบอก
อืม
ก็เลยตัดสินใจทำศัลยกรรมเลย
เออ
เออทำศัลยกรรมจนแบบว่าทำหูจมูกจนสวยแบบว่าสวยปิ๊งอะแคทแบบว่าสวยสุดๆเลยจำไม่ได้เลยว่าหน้าเป็นคนแก่เจ็ดอายุเจ็ดสิบอะ
โอ้
พอทำเสร็จแกก็พักฟื้นในโรงพยาบาลเลยแล้วแกก็ เสร็จปุ๊บแกก็ออกจากโรงพยาบาล
อืม
ระหว่างที่แกกำลังจะกลับบ้านแกก็เดินมาขึ้นรถไง ถูกรถชนตาย
เอ้า พี่เขาเพิ่งขอกับเทวดาเมื่อกี้ป้าว่าเขาขออยู่อีกสามสิบปีอ่ะ
เออ
ทำไมเทวดาแย่จังเลยอ่ะ
ทำศัลยกรรมเรียบร้อยทำนู่นทำนี่หมดแล้ว
โอ้โหพี่รู้ไหมเขาต้องเสียตังค่าศัลยกรรมเท่าไหร่แต่ทำไมเทวดาสัญญาแล้วไม่เป็นสัญญาเลยอ่ะ
ผู้หญิงคนนั้นก็ตายเธอคิดดูดิ ตายเฉยเลยอ่ะ
สัญญาไม่เป็นสัญญาเลยอ่ะ
เธอคิดดูดิเราทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดแล้วอ่ะพร้อมไปหมดแล้วแต่ว่า ต้องมาตายอ่ะ พอตายแล้วแกก็ไปเจอเทวดาอีกรอบหนึ่ง
อืม
แกก็ถามเทวดาแกโกรธมากเลยแกบอก
เออ
เทวดาทำไมไม่ไม่เป็นคำพูดเลยไหนบอกว่าจะให้อยู่ต่ออีกสามสิบปี
ผิดคำพูดเนี่ย
เออแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเดินออกจากโรงพยาบาลไม่ถึงห้านาทีตายเฉยเลย
อ๋อ
เทวดาบอกว่าอะไรมะ ขอโทษที เราจำหน้าเธอไม่ได้
ตลกไหม
เออไม่ขำเหรอเขาก็จำไม่ได้เขาอย่างนั้นเขาก็ไม่ให้ตายหรอก
พี่ตลกตรงไหนเนี่ยข้อเสียคืออะไรฮะเทวดาจำไม่ได้
อืม
สวย
อืม
สวยจนเทวดาจำไม่ได้คือข้อเสีย
อืม
ตลก
เอา โกรธอีก
หนูอยากทำศัลยกรรมจริงๆ พูดอะไรไม่รู้พูดไปเรื่อย พี่โบ้
ว่าไง
ตกลงจะให้แคททำศัลยกรรมไหมเนี่ย
ทำทำไมล่ะพี่ก็บอกไปแล้วไงข้อเสียมันเป็นยังไงเออเล่าให้ฟังไปแล้วไม่ฟังอีก
ข้อเสียของพี่โป้มันติงตองมากเลยนะข้อเสียคือเทวดาจำหน้าไม่ได้เลยตายโอ้
ใช่ไงเทวดาจำหน้าไม่ได้ไง เออข้อเสียไหม
ติงตองอ่ะ
แต่คิดไปคิดมาแล้วโรงพยาบาลนี้มันก็มีชื่อเสียงโด่งดังว่ะหรือว่าพี่จะทำด้วยดีวะ
ทำสิทำสิ หนูอยากทำอ่ะ
เฮ้ยพี่ทำด้วยดีกว่าวะเพราะว่าพี่ก็ได้ยินเรื่องข้อดีของที่นี่มาข้อนึงเหมือนกัน
ข้อดีคืออะไรคะ
เอ้าเธอไม่เคยได้ยินใช่ไหมเธอรู้จักตือโป๊ยก่ายไหม
ว่า รู้จักดิไอ้ที่หูกลาง
เอออยู่ประเทศจีนโดนสาปเป็นหมูเพราะอะไรรู้ไหมล่ะ
ๆเพราะ
ก็เพราะความเจ้าชู้ของเขาเขาเจ้าชู้มากเขาเนี้ยเขาเจ้าชู้จนโดนสาปเป็นหมูแต่เขาไม่เคยยอมเลยว่าเขาจะไม่หล่อแปลงร่างเป็นคนหล่อบ้างแปลงร่างเป็นนู่นเป็นนี่เป็นหลอกจีบผู้หญิงบ้างแต่สุดท้ายก็โดนจับได้ตลอด
อ๋อ อ่า เออ อ่า
เออคราวเนี้ย ไม่ยอมแล้ว เด็ดสุดเลย มาเมืองไทยเลยเว้ย
มาเมืองไทย
เออ
ซื้อโป๊ยไก่มาเมืองไทย
รู้ไหมล่ะมาที่ไหน
ที่ไหนคะ
มาทำศัลยกรรมในโรงพยาบาลที่เราเห็นตอนแรกนั่นแหละ
โรงพยาบาลเลอลักษณ์
มาทำศัลยกรรมจนหล่อปิ๊งทุกอย่างหล่อทุกอย่าง perfect หมดเลย
อ่า
ตอนนี้พอแผลหายก็ไปเที่ยวแถวรัชดา
อ่า
ได้ผู้หญิงมาบ้างวันละสองคนสามคนเลยนะ
อ่า
ได้มาสามคนล่าสุดได้มาคนหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้ก็มีอะไรกับผู้หญิงเสร็จตามสไตล์เนี่ย
เป็นโป๊ยไก่
เขาแสบอยู่แล้วเรื่องนี้
อ่ะค่ะ
แล้วแกเป็นคนขี้คุยไงเป็นคนพูดเยอะไง
อ่า อืม
เป็นคนขี้คุยคราวนี้ก็ห้ามปากตัวเองไม่ได้ พอมีอะไรเสร็จก็รู้ไหม จริงๆแล้วฉันเป็นใครแน่
ไปถามเขาอีก
ไปถามผู้หญิงผู้หญิงก็งงไม่รู้ว่า คืออะไรถามทำไมถามอย่างนี้
ค่ะ
ฉันนี่แหละตือโป๊ยก่ายอยู่ประเทศจีน
โอ้
แต่ที่หล่อขนาดเนี้ยเพราะฉันทำศัลยกรรมมาจากโรงพยาบาลเลอลักษณ์มาเป็นไงพี่อวดเขาไปอวดเขา
อ๋อ ไปบอกเขา
ผู้หญิงตอบทันทีเลยเอ้านี่ตือโป๊ยก่ายนะเนี่ยทำที่เดียวกันเลยเราอะสวยเจ๋ง <laughs> เล่นกัน แม่งเอ้ย เป็นไงข้อดีเราพอที่จะทำให้เราทำได้ไหม ฮะ
สรุปนี่หนูขอทำหรือพี่อยากทำ
งั้นเอาอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวพี่พาเธอไปหาปรึกษาคุณหมอเลย
จริงปะคะ
เออแล้วพี่ก็จะทำด้วยเลยถ้างั้นอ่ะเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าเหม็นขี้หน้าพี่ อันนี้พี่จะไม่เห็นขี้หน้าอันนี้ของพี่อีกเลยคอยดูแล้วกัน
อ๋อ เขาเหม็นขี้หน้าพี่กันเหรอ
เออพี่จะไม่ให้เหม็นเลยครับเนี่ยเออโอเคไปเดี๋ยวไปปรึกษาหมอกัน นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ปีโป้ฮะ
น้องแพทครับ
<laughs> ตกลงแล้วเราก็มาอยู่ที่นี่จนได้ฮะเหมือนที่ได้ดูคลิปกันไปนะครับว่า
ใช่แล้ว
น้องแคทเขาอยากจะทำศัลยกรรมเหลือเกิน อ้อนอ้อนนู่นอ้อนนี่กลับไปถึงบ้านยังอ้อนมาตั้งนานนมแล้วอ้อนอยากจะทำจริงๆ
สุดท้ายก็ต้องทำ
ผลสุดท้ายนะฮะจริงๆแล้วใจไม่อยากให้ทำเลย ที่ให้ทำเพราะว่า จะทำด้วยนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเขาจะทำด้วยตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับอย่างที่เห็นด้านหลังฮะเป็นป้ายที่เคลื่อนย้ายได้เลยนะฮะป้ายนี้ชอบมากเลย
มีแปดแสนเหรอคะ เป็น prop มันเป็น prop
ฮะ
prop มันเป็น prop มันสอง
พอบเหรอเลื่อนได้ด้วยนะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรกันคะสองคน
วันนี้ฮะเป็นวัน ที่ตัดสินใจดีที่สุดในชีวิตแล้วครับที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาก็เกือบสิบปีหกเจ็ดปีแล้วอ่ะก็อยู่มาหกเจ็ดปีแต่ว่า ยังไม่มีสาวๆมาลุมล้อมแบบว่าเฮ้ยพี่ปุ้นหล่อจังเลยอะไรเงี้ย ความสามารถมันหล่ออยู่แล้วไงก็เลยเพิ่มหน้าตาแต่ก็ทำด้วยไงจะได้สวยๆด้วยไงตอนนี้น้องแคทก็เริ่มมามีคนรู้จักเยอะ
ดูหน้าด้วยเล่นไหมเนี่ย
อะไรนะ
เล่นไหมเนี่ย
นี่หน้าเน่าขนาดนี้ทำตอนนี้เลยได้ไหมเนี่ยทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
บ้า
ทำเดี๋ยวนี้เลยดีกว่า
คุยกับเพื่อนๆไหม
อ่ะฮะก็เลยมาทำศัลยกรรมกันครับวันนี้ฮะวันนี้จะต้อง ถ้าเกิดเป็นภาษาชาวบ้านก็เลยเตรียมตัวเชือดเลยฮะ เราจะหั่นอะไรออกหั่นอะไรใส่ว่ามา
วันนี้พี่โป้ทำอะไรบ้างคะ
วันนี้ที่จะต้องมาทำก็คือสามอย่าง
ฮะ
เอาจริงๆก็อยากจะมีรักยิ้มที่แบบว่ามีเสน่ห์เคยฟังเพลงพี่ป้างป่ะ ตอนนี้คนมีเสน่ห์คือแบบว่าอาจจะดำอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้หล่อมากก็พยายามทำตัวเองให้หล่อแล้วครับเนี่ยเวลายิ้มมีเสน่ห์คือยิ้มแบบมีรักยิ้ม
เพลงอะไรคะ
เมื่อก่อนเนี่ยพออยากมีรักยิ้มทำไงเนาะ
งั้น
<laughs> แต่คราวเนี้ยเรามีเราทำได้ไงที่นี่ทำได้เป็นรักยิ้มแบบแบบมีเสน่ห์ไงเราเลยต้องมาทำที่นี่ฮะวันนี้เลือกที่จะมาทำรักยิ้มหนึ่งอย่างสองก็คือจมูก
อืม เว้ยดูจมูกไม่เท่ากัน
แหม
พี่โบดูจมูกไม่เท่ากันเหรอเนี่ย
คุณหมอเขาเพิ่งแนะนำมาเมื่อกี้นี่เองเนี่ยทำเหมือนรู้เองคุณหมอเขาบอกแล้วว่ารูจมูกไม่เท่ากันเออเพิ่งรู้ฮะอยู่มาสามสิบปีเพิ่งรู้ว่ารูจมูกตัวเองไม่เท่ากัน
อ๋อเหรอ คนพิการ
ถึง <laughs> ไม่ถึงกับพิการแต่คุณหมอบอกแล้วครับว่าผมไม่ไม่ทำให้รูจมูกเท่ากันแต่เขาจะทำให้ อ่าสรีระจมูกเราเนี่ยสวยงามได้เพราะวิธีการของเขาได้สุดยอดจริงๆฮะ
อืม
เตรียมตัวดูจมูกปีโป้ครับว่าจะสวยแค่ไหนเพราะคุณหมอเนี่ยเขาทำแบบไหนนะจมูกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
Luxury
ลักชูอ่าลัก luxury
เทียดอก
teardrop ทำให้ให้จมูกเราเนี่ยดูโด่งเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นหยดน้ำที่สวยงามเป็นธรรมชาติเป็นเขาเรียกว่าทำจมูกไม่เหมือนใครคือจะมีมิติเพิ่มขึ้นมีความธรรมชาติเพิ่มขึ้นด้วยด้วยกรรมวิธีในการเขาเรียกว่าเหลาซิลิโคนไม่เหมือนคนอื่นสมมุติว่าที่อื่นเนี่ยเอาซิลิโคนมาเป็นสำเร็จรูปใช่ไหมเอามาวัดจับวางเฮ้ยอันนี้เหมาะใส่เย็บปึ้งจบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นไงคุณหมอคือแบบว่าเจอซิลิโคนออกมาก็ เริ่มพี่ว่าเริ่มจากการแบบ การเป็นหมอเขามีวิจารณญาณแบบว่าที่ไม่เหมือนคนอื่นสมมุติว่า จรรยาบรรณของหมอคือแบบถ้ามันไม่ดีพอเนี่ยเขาเลยต้องหาสิ่งที่มันดีเสมอไงก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองเอามันเหลาเหลาดูเหลาเหลาให้มันเข้าจริง
ค่ะ ทำให้เข้ากับรูปหน้าเราอะเหรอพี่
ๆจริงๆมันทำให้คุณหมอเนี่ยเหนื่อยขึ้นนะแต่ว่า ก็ทำให้คนไข้มีความสุขเวลาเดินออกไปแล้วมันสวยงามจริงๆไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจมูกทำที่ไหนรู้เลยเนี่ยที่นี่เพราะเพราะอะไรเพราะเหมือนกันเลยเท่ากับไม้บรรทัดวัดใช่เลยเงี้ยที่นี่ไม่ทำอย่างนั้นครับที่นี่สามารถแบบว่าอ่า
ทรงเดียวกันเลย
เขาเรียกว่าเหลาเหลาซิลิโคนให้เข้ากับใบหน้าเรามากที่สุดมีมิติมีเป็นความธรรมชาติมากที่สุดฮะ
ค่ะ อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือโงเ่เฮงปีโป้เนี่ยรู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปมาเราเป็นคนถ่ายรูปต้องรีวิวสินค้าต้องทำนู่นทำนี่แต่ว่าเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ย หน้ามันดูสั้นเกินไป
ท่าไหนคะถ่ายรูปท่าไหน
ส่วนมากจะชอบถ่ายอย่างเงี้ย ตอนนี้หน้ามันสั้นเกินไปพอก้มข้างล่างปุ๊บน่าจะดูยาวแต่รูจมูกใหญ่อีกคราวนี้เอง สวยมากก็เลยต้องเสริมคางนิดนึงฮะเสริมคางให้มันยาวมาถามว่าเวลาพูดถึงเรื่องเสริมคางเนี่ยมีปัญหาไหมพี่โป้เกี่ยวกับเรื่องคางอะไรนะเป็นพ่อมดแม่มดเลยยื่นออกมาแบบว่าเฮ้ยถ้าจับไม้กวาดเนี่ยบินแน่
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ฮะที่นี่คือการทำคางเนี่ยเขาบอกว่าทำแบบว่าให้อ่ามันอยู่ที่การดูแลรักษาของเราด้วยที่นี่ไม่มีมีทางแน่นอนครับที่ว่าจะเป็นแม่มดหรือพ่อมดเพราะว่าการดูแลรักษาการทำขั้นตอนการทำในสำคัญที่สุดบางทีอ่าผ่าเลยใส่เข้าไปเนี่ยยัดเข้าไปบางทีมันมันไม่สมส่วนมันก็มีการย้อยมีการยืดบ้างคราวนี้ซิลิโคนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็เลยทำให้คางเป็นแม่มดแต่ที่นี่รับประกันนะยักษ์แน่นอนครับผม
ค่ะ อ่ะไม่ใช่แม่มดใช่ปะ
แค่ทำอะไรอ่ะ
แคทเหรอคะแคทจะทำตาสองชั้นค่ะ
จริงเหรอ
ใช
อ๋อ่ต่อไปนี้ก็ต้องใส่ลิฟต์ไปด้วยเดี๋ยวพี่เกียจเดินขึ้น
โมไม่ใช่ตาสองชั้นของแคทไม่เท่ากัน
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้มันจะไม่เท่ากันเห็นไหมคะ
แล้วมาอำรูจมูกเราว่าไม่เท่ากันทั้งที่ตาตัวเองก็ไม่เท่ากัน
เออ
อย่างที่สองคือหู
อย่ามาแซว ใช่อย่างที่สองคือหู ที่ต้องทำหูเพราะว่ารู้ไหมเพื่อนๆ
หู
ไม่อยากให้ดูเลย
หูกลางอะ
หน้าเหมือนลิงไหมอะ
เป็นคนหูกลาง คือแคทเนี่ยมีปมด้อยตั้งแต่เด็ก เวลาเพื่อนๆล้อเหมือนแบบว่า
โดนเพื่อนๆล้ออะ
จะโดนล้อจนจำมาจนโตฮะ แล้วก็คิดอยู่ในใจเสมอว่า
อืม
เมื่อไหร่เราจะจะได้ทำหรือว่า
อืม
จะทำดีหรือเปล่านะ
ชอบมัดผมแพทชอบมัดผมแล้วพอมัดผมเสร็จแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเห็นได้ชัดว่า อ๋อหูกลางไม่ใช่กลางธรรมดากลางมากด้วย
นี่ฮะ คือถ้าขับมอไซค์ไปเนี่ย ขับหกสิบก็จะวิ่งอยู่ประมาณสี่สิบ
ทำไมคะ
หูโต้ลม
ปีโป้ ตลกเลย
<laughs> เพราะหูโต้ลม ทำอะไรอีกเปล่า
ทำอะไรเหรออีกอย่างหนึ่ง
จมูก จมูก
จะทำจมูกใช่
เพราะว่าอะไรฮะ ที่ทำจมูกทั้งสองคนตัดสินใจทำที่นี่ก็เพราะว่าคุณหมอเนี่ยมีชื่อเสียง อยู่มาก เพราะว่าถามใครเนี่ย พี่รู้จักคุณหมอกิติศักดิ์ไหม เฮ้ย น้องพี่ก็ทำ ทำที่นู่นถือว่าคุณหมอ อ่า คนนี้เป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญในด้านจมูกมากที่สุด ก็อย่างที่บอกฮะว่าทำจมูกโดยการเหลาซิลิโคนเป็นสูตรของตัวเองเนี่ย
ค่ะ อืม
มัน มันเป็นการเอาใจใส่มาก ก็เลยแบบ เอ้ย เราต้องทำที่นี่แหละ จมูกยังไงก็ต้องทำที่นี่ พอได้มาปรึกษาคุณหมอเมื่อกี้นี้ก็รู้สึกว่า มัน มันหล่อแล้วอะ ยังไม่ได้ทำเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะ รู้สึกว่าแค่ แค่คุณหมออธิบายให้ฟังก็ แล้วก็ด้วย ด้วย ด้วยการที่เราดูรีวิวเยอะๆมาเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ย คุณหมอคนนี้น่าจะ เก่งมากๆ แล้วก็ทำให้เราได้ตอบโจทย์ที่เราต้องการแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องพูดอะไรมากเลย เราบอกคุณหมอทำให้ผมให้ดีเลยครับ คุณหมอบอกว่าสบาย
อืม คุณหมอน่ารักด้วย
น่ารักด้วย บอกเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวทำให้ดีที่สุด เราไม่กล้าอำคุณหมอมาก เล่นมุกมาก เพราะกลัวคุณหมอจะแก้แค้นเรา
ตอนทำคุณหมออาจจะแทงพี่ก็ได้
เหลาซิลิโคนยืดออกมา <laughs> ออกมาเป็นช้างอย่างเงี้ยนะ
ชอบแซวคุณหมออ่ะ
คุณหมอปีโป้จริงๆแล้วในใจปีโป้ก็คือดูการศัลยกรรมมานานเหมือนกันครับ ชอบดูรายการที่เกี่ยวกับพวกนี้ แล้วก็ชอบดูรีวิว ไปเปิดเจอคุณหมอกิติศักดิ์เนี่ยนานมาก แล้วก็ไม่เคยคิดนะว่าวันหนึ่งเราจะได้มาทำคุณหมอ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยน่าจะเป็น โอ้โห เขาเรียกว่าคิวทองเลยแหละ
ค่ะ
ในประเทศไทยคุณหมอกิติศักดิ์คือคุณหมอที่คิวทองมากๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วปีโป้ก็เลยคือคือเป็นปีโป้เป็นคนที่แบบว่า
อืม
ไม่ค่อยขวนขวายด้วยอะถ้าเกิดแบบเอ้ย อันนี้มันดูยากแล้วก็ไม่ทำ แต่บังเอิญลองโทรเข้ามาที่โรงพยาบาลลองถามดูถามนู่นถามนี่ พอมาวันมาพบคุณหมอ เราได้ทำกับคุณหมอเลยอย่างเงี้ย รู้สึกเฮ้ยคุณหมอคิวทองก็จริงแต่แกแบ่งเวลาให้ให้ทุกคนที่อยากเข้ามาทำกับแกก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
ต้องทำแล้วแหละมีความรู้สึกที่เราต้องทำ
แคทรู้มาว่านะพี่โป้คุณหมอกิติศักดิ์เนี่ย แกทำจมูกมาแล้วมากกว่าห้าแสนดั้งนะคะ
เฉพาะจมูกเนี่ยนะ
ใช่
โอ้อย่างนี้ก็เหมือนเปิดสำนักสักยันต์เลยดิ
พี่
สมมุติว่าวันไหนคุณหมอจัดงานสวดพานยักษ์แล้วเอาสายสิญจน์รอบหัวนี่ต้องลุกใส่กันทั้งงานเลย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น
เจ๊โจ จริงเหรอ
เออ
ความรู้สึกที่เข้ามาโรงพยาบาลเป็นไงบ้างครับความรู้สึกแรก
นี่แหละฮะความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าทำไมถึงเลือกที่นี่ก็เพราะว่า หนึ่งเลยสถานที่โรงพยาบาลรู้สึกว่าสะอาดและสวยงามเป็นวินเทจที่รู้สึกว่าเข้ามาทำแล้วมันไม่ตื่นเต้น
ใช่
ไม่รู้สึกไม่สบายใจ
ไม่น่ากลัวเนาะพี่
รู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่เปิดประตูเข้ามารู้สึกผ่อนคลายไปทุกอย่างคราวนี้เราจะไปเลือกตรงนี้ไม่ได้ว่าเฮ้ยตรงนี้สวยนะ
อืม
ตรงนี้ดีนะตรงนี้ผ่อนคลายนะไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือความรู้สึกที่นี่คือได้ฟังคุณหมอได้ฟังการบรรยายแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่คือเป็นที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
ระดับการฆ่าเชื้อของที่เนี่ยถือว่าดีมากๆเพราะว่าเขายึดระดับสากลคือที่นี่เป็นการโรงพยาบาลสะอาดแบบสากลเลย
เพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลเนาะพี่ไม่ใช่คลินิกถ้าสมมติว่าเป็นคลินิกกับเราสองคนก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจท
ใช่ไม่ใช่คลินิก ก็พูดตรงๆว่าเราคิดกันมานานว่าเอ้ยจะทำดีหรือเปล่าเฮ้ยคลินิก่เสริมจมูกเฮ้ยมีโปรโมชั่นด้วยไม่กี่พันเองอะไรเงี้ย
<laughs> ำใช อืมสามพันอย่างเงี้ยดั้งหนึ่งเอ๊ะสามพันดั้งหนึ่ง
น่าทำ ดังสามพัน
จะอยู่ได้กี่วันวะ
แต่ซิลิโคนนั้นดีนะทำไปแป๊บเดียวปุ๊บมันเอาออกมาเห็นได้ว่าเราจะใช้ซิลิโคนเป็น
อ๋อเห็นสิ
เหมือนเหมือนเราเช็คของได้ว่าอันนี้ซิลิโคนจริงๆนะ
ไม่ใช่แล้วอย่างนั้นอะ
แล้วก็กลับไปใส่ใหม่วันหลัง
อันนั้นเขาเรียกทะลุอันนั้นนะ
<laughs> แต่ที่นี่ไม่มีไงฮะด้วยความปลอดภัยด้วยมาตรฐานของโรงพยาบาลเนี่ยเป็นระดับสากลเลยก็ทำให้เราสองคนเนี่ยต้องเลือกทำที่นี่แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แล้ววันนี้เห็นว่าคุณปีโป้จะเข้าห้องผ่าตัดตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อีกไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ นาที ถามว่าตอนแรกตื่นเต้นไหมเพราะว่าปีโป้กับแคทเนี่ยเป็นคนเป็นคนสักเป็นคนชอบสักแต่ว่าความแตกต่างมันมีฮะเพราะว่าสักเนี่ยมันสักที่แขน
ค่ะ
สักที่ตัวแต่จะให้เอาเข็มมาฉีดยาชาที่ดั้งที่จมูกที่ปากอย่างเงี้ยบางทีมันก็ มันกลัวฮะมันรู้สึกว่ามันต้องเจ็บแน่เพราะยาชาการฉีดมันต้องดัน
อืม
ให้ทั่วที่สุดเพราะว่าอย่างนั้นมันจะได้ชาทั่วแต่ที่นี่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ปรึกษาก่อนที่จะเข้ามาทำแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องยัดเข็มเหรอคะพี่
คือเขาฉีดยาชาเหมือนกันแต่ว่าเขาให้ยานอนหลับเราก่อน
อ๋อ
ให้เรารู้สึกว่า
เป็นเหมือนคล้ายๆยาเบลอร์ยาสลบอะไรแบบนี้ป่ะคะ
อ่า ทำให้ไม่ถึงกับยาสลบถ้าเป็นเคสใหญ่ๆพวกอ่าผ่าท้องผ่านู่นผ่านี่ที่มันใหญ่จริงๆเขาถึงจะวางยาสลบเราอันนี้เขาวางยานอนหลับเพื่อให้เราเวลาเราฉีดยาชาเนี่ยเราจะได้ไม่เจ็บ
อ่า หน้าอก อ๋อ จะได้ไม่รู้สึกใช่ไหมโอ้ยอย่างนี้แคทก็โล่งใจว่าแคทกลัวเข็มมาก
อ่า เขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า beauty dream ใช่ไหมฮะคือหมายความว่า
อ่าตื่นมาแล้วสวยเลย
เข้าไปนอนปุ๊บคุณหมอบอกพร้อมยังคะตื่นมาอีกทีปีโป้ปีโป้ เฮ้ย
หล่อยัง
หล่อเลยอะไรเงี้ยฮะนี่แหละครับเราถึงตั้งใจมาที่นี่เลยฮะเพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอายาชามาฉีดเนี่ยเราไม่ไหวเนี่ย สู้ไม่ได้นะ
กลัวแบบนั้น
ครับ
ส่วนน้องแคทจะมีคิวทำศัลยกรรมวันไหนนะได้ข่าว
วันที่แปดค่ะแปดเดือนหน้าเดือนอะไรคะ
นะฮะ แปดเดือนหน้าเดือนสิงหาครับทำ
อืม
สิงหา
ศัลยกรรมอ่าต้อนรับวันแม่เลยครับจะได้ว่าถึงวันแม่แปด
<laughs>
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
สวยเลย
พอดีสวยพอดีฮะพอสวยพอดีถ่ายรูปคู่กับแม่จะได้สวยๆนี่วันที่แปดวันนี้แคทมาเป็นสารถี
พานางกลับบ้าน
เพื่อขับรถ มาส่งแล้วก็มารอแล้วก็มารับกลับบ้านแล้ววันอ่าที่แปดเดี๋ยวพี่โป้ต้องทำหน้าที่เดียวกันนี่แหละครับ พามาส่งแล้วก็กลับเลยให้กลับเองฮะโอ้โห
<laughs> เดี๋ยวก็โดนหรอก
ครับมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมฮะ
อ่ะฮะเพื่อนๆที่อยากจะมาทำที่นี่นะครับอย่างที่บอกไปฮะศึกษารีวิวเยอะๆดูเยอะๆครับว่าที่นี่ดีจริงไหมทุกวันเอาจริงๆไหมล่ะก่อนพี่โป้จะมาที่เนี่ยเพื่อความมั่นใจก็ยังดูอยู่
ค่ะ เราก็ต้องดูเหมือนกันเออ
ดูจนเอ้ย แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะและใครอยากอยากจะมาจริงๆก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรอ่าแคปชั่นข้างบนนะครับแคปชั่นข้างบนจะเขียนเบอร์โทรไว้หรือว่านี่ก็ได้ฮะ
ศูนย์สองแปดแปดแปดสองแปดแปดแปดค่ะ
นี่ฮะ
ฝากผลงานครับ
ผลงานพี่โป้ครับตอนนี้ทำมาเป็นช่องรายการของตัวเองนะครับเป็นรายการท่องเที่ยวประเดิมรายการแรกทำกับน้องแคทแล้วก็มีพิธีกรอีกสองคนคือพี่เติร์กกับน้องพัด
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นรายการของคู่รักที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเพราะเราเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วเราจึงพาท่านไปทุกที่ที่เราไปฮะอยากให้ทุกคนไปติดตามดูช่องปีโป้ทีวีครับใน YouTube ครับ
ค่ะ
อย่างนี้คือเสริมหล่อแล้วก็
แน่นอนนะผมว่าหลังจากนี้ก็รายการผมก็คงจะเรตติ้ง
หล่อเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
กระฉูด เพราะความหล่อของผมนี่เองฮะผมถึงบอกฮะว่าสามารถความสามารถผมมีเยอะแล้วถ้าได้ความหล่อมาอีกคู่แข่งของผมคงจะ
เหรอ เหรอ
ตายแน่ๆ
อาจจะเกลียดขี้หน้ามากขึ้น
เอาเป็นว่าใครที่สนใจที่จะมาทำศัลยกรรมฮะนิดหน่อยเล็กน้อยก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาหน้านิดหน่อยเองทำจมูกแค่ดั้งไปทำถูกๆแล้วผลตอบรับมาเรามานอนเสียใจทีหลัง
ค่ะ
หน้าเน่ามันมันก็ บทเรียนมันมีเยอะมาแล้วฮะศึกษาได้ดีฮะ
มันอยู่กับเราตลอดไปเนาะของพวกนี้
เก็บตังค์หาเงินหาทองมาแล้วมาทำพวกนี้ไม่ต้องเสียดายครับเพราะว่ามันอยู่กับตัวเราจนตายเอาให้มันดีที่สุดนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวถอดเดี๋ยวทำเดี๋ยวถอดมันจะดูไม่ดีแล้วมันก็จะทำให้
อืม ใช่ค่ะ
เรารู้สึกแย่ไปแล้วเสียตังค์มากกว่าเดิมอีกนะอย่างที่นี่ฮะพี่โป้แนะนำเลยครับโรงพยาบาลเลอลักษณ์ฮะมาตรฐานระดับสากลคุณหมอสุดยอดทำมาเฉพาะจมูกนี่ห้าแสนคนแล้ว
อย่างที่เรานั่งตรงเนี้ยคือห้องพักของเราเลยนะ
เนี่ยตรงนี้ห้องพักนะฮะ
เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า มีห้อง รับรองห้องพักของอาจจะรก
นี่เพราะว่าอย่างนี้ฮะคือทำเนี่ยแล้วก็มีห้องพักให้ด้วยสมมุติว่าคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่า คุณต้องรอใครที่กลับบ้านรอคนมารับหรือว่า
อืม
ขอพักอีกสักหน่อยเออคุณก็มีสิทธิ์ที่จะ
อืมยังไม่ไหว
ติดต่อสอบถามเรื่องห้องพักได้ที่นี่มีรับรองมาเยอะมากครับหลายห้อง
ที่แคทชอบที่สุดคือที่นี่แหละ
เดี๋ยวเราจะนอนตรงนี้กันสักพักหนึ่งนะฮะวันนี้ฮะหลังจากทำเสร็จแล้วอาจจะ นอนที่นี่ทั้งคืนเลยก็ได้ <laughs> อ่ะฮะใครที่อยากจะมาทำก็มาทำครับความมาตรฐานมีครับระดับสากลแน่นอนครับ
ค่ะ
อ่าคุณหมอมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ความเชี่ยวชาญ
เขาเรียกว่าจบมาโดยตรงอ่ะจบมาโดยตรงไม่ใช่คุณหมอที่จบทางด้านอ่าทำมาแล้วก็ใหม่ๆแล้วมาทำเลยอันนี้คือจบเสร็จปุ๊บแล้วก็เรียนเพิ่มในการอ่า
อืม ใช่คุณหมอไปเรียนเพิ่มอีกหกปี เกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับอ่าเขาเรียกว่าศัลศัลยกรรมตกแต่งเขาเรียกศัลยกรรมเลย
ศัลยแพทย์ตกแต่ง
ศัลยแพทย์ตกตกอ่าครับตกแต่งเฉพาะทาง
ศัลยแพทย์ เฉพาะแต่งเฉพาะ อ๋อตายแล้ว
เออนั่นแหละเราไม่รู้ศัพท์หมอแต่ว่าเราจำได้ว่าเขาเรียนเพิ่มมาเพื่อ
กว่าจะพูดถูก เอาเป็นศัพท์ธรรมดาเลย
เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเราจึงมั่นใจในโรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับผม
ค่ะ
บ๊ายบายครับแล้วเจอกันฮะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับอ่าปีโป้เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดเมื่อห้านาทีที่แล้วนะฮะ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะว่าเท่าไหร่ทำอย่างนี้เจ็บไหมอะไรเงี้ยทุกอย่างก็คือเป็นแผลก็คือเจ็บเท่าที่แผลมันมันกว้างเท่าไหร่เจ็บเท่าไหร่ครับแต่ส่วนตัวปีโป้แล้วขณะทำนี่ชิลเลยฮะไม่เจ็บเลยแคทยังแบบว่า ปีโป้ไม่เจ็บหรอ
นี่นางเก่งมากเลยอ่ะ
ไม่เจ็บครับคือทุกอย่างคือตั้งแต่เริ่มเข้าไปนั่ง จนนอนจนสลบไปแล้วก็ตื่นมาก็คือเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เดินออกมาพิ้วเลยครับไม่เจ็บครับเดี๋ยวปีโป้จะรบกวนให้อ่าโรงพยาบาลเข้าไปตอบนะครับว่าอันนี้เท่าไหร่ให้ไปตอบรายละเอียดครับ เมื่อกี้บอกโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลบอกว่ายินดีค่ะเดี๋ยวยินดีเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยรอนะครับ ใครอยากทำก็ลองโทรไปถามก็ได้นะครับ แค่จำเบอร์ได้ป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ศูนย์สองค่ะแปดแปดแปดสองแปดแปดแปดค่ะ
เบอร์นั้นเลยครับโทรเข้าไปเลยฮะเดี๋ยวรอหายเรามาอัปเดตกันครับว่า จะทำอะไรอีกไหมโอ้โหสนุกมาก